แสงที่ปอกก็ยังมี
หืม
แม่น
เอามีดีแล้วเว้านี่
มีอีหลีนี่แหละ
หืม แล้วมันจะคำเลย ตกเนาะ มันจะคำมันไปดูคำเนาะใช่
มากินปลากินกบกินเขียด
หากินแค่นั้นแหละ
เป็นแบบไหน
อืม
เป็นแสง
อืม
มันแซงมันเป็นการกบการเขียดบ
ปลุก การโกปิช้างเห็นสองสามคนปลุกกันมาเบิ่งคักแน่
่
อืมช่วงไหนช่วงไหนมันออกมา
สิบสองโมงกลางคืน
อ่าตัว ปั๊บเปิดภาพมามือนี้พี่น้องเนาะ เอา มาบ้านเอื้อยจิตก่อนพี่น้องเลยเนาะ เป็นจังไดเมื่อวานนี่เพิ่นมาไปรับจ้างล่างถ้วยล่างบวงพี่น้องเลยเนาะ อ่ามาถามเราก่อนมื้อนี้บ่ได้ไปใช่บ่เนาะได้ไปที่ดินตอนหญ้าใหม่อยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะทางนั้นเฮ็ดห้องน้ำห้องใน ดินดอนเข้าบ่เนาะ อ่าเอาพี่น้องเอ้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้องกันคำลงแรงเด้อพี่น้องเนาะพบเจอกันตอน ตะเวนตกดินพี่น้องเนาะพอดีมืดซึมหน่อยนึงเนาะเอาสบายดีพี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเนาะมากันสองพระองค์พี่น้องเลยผู้ เนาะ
ปลาดีเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าบ่าวบุญสารวันเนาะ
โดย
อ่า <laughs> เดี๋ยวนี้พกข้าวพกน้ำเลยพี่น้องเลยเนาะ
<laughs> แม่น
อ่าหมูกินข้าวน้ำกับบ่กินเดี๋ยวนี้
กินบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
กินบ่ได้เพิ่นว่า
ลำบากหมูกินแนบแซ่บตำต้มนี่โอ้ยน้ำลายแตกโปะๆพี่น้องบ่ขอโทษนำเนาะ
อืม อ่า <laughs>
อยากกินกินบ่ได้คือเมื่อวานอยากกินน่ะเนาะ ตำเนาะ
เลย
มีเบาเชียงเบานั่นนั่งกินตำนำกันพี่น้องโอ้ยขอแล้วน่าแต่นะเบิ่ง
อื ม เนาะ
แต่แนม
ตาอีตุนเนาะ
โคตรช้าก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
จัก จักพักหนึ่งเนาะ
โดย
ให้มันช่วงเช้าจังว่ากันพี่น้องยันว่า
อืม
กินรอบนี้เข้าไปยันว่าฮอดห้องหมอนะก็มันนี่เนาะ
<laughs>
ยันกระเพาะทะลุเนาะ
อ่าไปที่ฮอดไสเนาะ
เออ จังหวัดใจ
อ่า
เบิ่งกันก่อนพี่น้องเอ้ย
ธรณีนะจ๊ะ
แม่น
เนาะไปซะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวลงไปหาไอ้จิตก่อนเนาะ
โดย โดยโดยโดยจ้ะ
ไป เนาะ ตอนค่อยค่ำลงแรง อ่า เฮ็ดไปซังกันน่ะ กินหยังพากันกินหยังกันนี่
อืม
บ่
กินมี
เอ
สบายดีลูก
อโดยสบายดี
สบายดีไหมลูกทาบีสบายไหน
อ่ะ เออกินต้มมี
มาเติม แม่นแต่อยากคิดข่าวมาแต่โรงเรียน
อืม บ่ อ่า
โดย
หากนมา
โดย
อืม ผู้ไออีกเลยเนาะ
บ่สำบายอะนะ
พี่น้องเอ้ย มีแต่คนบ่สบาย
อืม
ลูกสาวก็ยังบ่เซาอยู่เช้านี่ก็ไปหาหมออีก เนาะ
บ่ไข้กับมื้ออื่นยันพาไปฉีดยาคือกันแหละนี่ก็
อืม เซายากนะอ่า แบบว่า กินยากับมันบ่ลดไข้อะนะอ่า
เสือกัน
ยังอะเชื่อเซ็กซี่แท้น่ะ ว่าหมากัดบ่
มันโดนแล้วมันก็ขาดนั่งดีๆลูก
แม่นบ่ ฮะ หมากัดบ่หนูกัด ป้าเฮือนจะมีหนูบ่ ฮะ
<laughs>
<laughs>
โอ้ยหนูมันดนมันก็ขาดมัน
มี
ว่า
ก็พลอย
มีหนูเหรออืมอ่าต้มจักห่อนี่นะ
หนึ่ง
ห่อหนึ่งเพิ่นกินผู้เดียวเพิ่น
ห่อหนึ่ง อื มหลิงๆไม่ได้กินบ่
คันได้กินแล้วอย่างแห้งเพิ่นอย่างแห้งก็ให้น้องกินก่อน
ให้น้องกินก่อนอืมเสียสละ ว่า บัดน้องได้เสียสละให้เอื้อยอยู่บ่นี่
แม่เรียกว่า
ฮะ
สระอะ
เสียงแม่เพิ่งบ่
กาปะ สระอาตอตะสระอิ
บ่เนาะ
บ่แม่นเสียงโรงงานเหล็ก
กะ
บ่อ๋อมันมีมันมีโรงงานเล็กบ่ไปหั่นน่ะ
แม่
คาเป
ถ้าสิบสี่เด้มันคันมันเงียบแล้วมันได้ยินมันดังกลางคืนแฮงเสียงดังแฮง
สระ อีวาวี สะวะ
เอ อ
ตอตัว
จังว่าเนาะคิดว่าเสียงแม่เพิ่งครับ
สระอวงวาวัว
<laughs> วู
สระวะคอกัวสระอัว
้ เออ โดย
กินดีๆลูก
บอปัว
เออเมื่อวานนี่ไปไปให้ไปล้างถ้วยบ่
เต
ไปล้างถ้วยเขาเจ้าไปล้างถ้วยเขาขึ้นเฮือนใหม่
สระ อีตอเต
ขึ้นอยู่ใช่น่ะ
สระวะ
ทางบ้านน่ะเขาบ่จักชื่อออกไปทาง
ตอตัว อัวกอ
ทางไปบ้านพักคะหั่นนะจักบ้านอิหยัง
วัว สระอัมตอ
บ้านพักคะ
แต่บ่แม่นบ้านพักคะในทางไปแต่ว่า
ไต สระอัมบอใบ
ไกลเข้าไปนั่นนะแถวดินนั่นนะ
สระอัมตอเต่า
เขาพ้นชิมนี่
บ่
สระอัม
ไปทางบ้าน
นอน้ำ
บ้านอิหยังดอนเซ็งดอนเซ็งบ่ดอนเซ็งหรือนาเซ็งเขาก็บ่จักชื่อบ้าน
แม่ใช่แต่ทงยางอ่ะ
ฮะ บ่จักคือกันแน่นี่จักมันเข้าทางไหน
เอาไกลไกลไกลตลาดไปเด้แต่บ่อนวงเวียนกระบองหั่นเด้
คือทิมนี่
โอ้เข้าผู้โรงเรียนกระบองผู้
โดยเอาไปถิ่มทางขี้เหนียวลุงให้อันนั้นเอ้ยลิงอันนั้นืจูดไหม
อ ม
มาชี้ใส่
พวกไปไกลดิเนาะ
ให้ชี้ใส่
ให้เขามาเอาเลย
อืมไปจักคน
สามคน
มองไม่
อืมถ้วยคือสิหลายดิเนาะ
ได้อยู่เพิ่นเพิ่นให้ล้านเดียวล้านเดียวก็มาปันกันสามคน
ล้านหนึ่งนี่ล้างจักชั่วโมง
โอ้ล้างจนเมื่อยพุ่นแหล้ว
<laughs>
<laughs> บ่อยากเว้าแล้วแหละเรื่องล้าง
ครบทุกอย่างแล้วว่าล้างนะ
แม่นเบ็ดเสร็จเลย
อ๋อคือแบบว่าเพิ่นกินแล้วเพิ่นเก็บไปไว้แล้ว
แม่น
แบบว่าโทรให้เราไปล้างเลย
แม่นหม้อแหกแตกกระโปะครบเรียบร้อยกองเห็ดเจงเพ่งหั่นแหละ
อื ม โดย อ่าสบายดีละ
สบายดี
อ่าทำความสะอาดอยู่ อ่าเอากวาดกวาดเนาะ อ่า เพิ่นอันน่ะเชือดไก่แต่น้อยพู้นเนาะ แม่สอนเพิ่นว่าแม่นดีบ่
ก็จะสอนแล้วเวลาแม่บ่อยู่ไผสิเฮ็ดจ้ะสมมุติว่าพูดว่า
อืม
ว่าพูดว่าแม่ตายไปซะไผสิมาเฮ็ดให้เจ้าบ่เฮ็ดเองเจ้าบ่นั่นก็ต้องได้นั่นแหละ
โดย จำเป็นเนาะ
แม่น
บ่อยากเฮ็ดมันก็ต้องได้เฮ็ดแม่นบ่
แม่นต้องได้เฮ็ด
อืมอืมอืม
พอได้กินเฮ็ดก็
ก็เคยเคยเฮ็ดตั้งแต่อายุหกปีบ่
ห้าปีบ่หกปีแหละประมาณนี้แหละหลิงๆ
อืม ห้าหรือหกปี
พาเขาเราไปกินน้ำค่ะ
โดย โดยโดย
ซุมื้อนี้ก็ยังเฮ็ดอยู่บ่อีหล่ะ
ก็เฮ็ดอยู่คันบัดดนๆเขามาเทื่อหนึ่งมาให้ครัวเทื่อละสามสี่ตู้สองสามตู้บางทีก็เขาขึ้นเรือนหม้อเรือนใหม่เขาให้เฮ็ดไก่ควันก็เฮ็ดให้เขา
อืม อืมอืม เฮ็ดเป็นคือผู้ใหญ่ติ
แม่นเฮ็ดเป็น
อืม อืมอืม กล้าเนาะเราน่ะบ่กล้า อืม
เรื่องกล้าทำอิฐก็บ่กล้าดอกมันความจำเป็นมันบังคับบ่บุญ
บ่มีบ่มีไผกล้าแล้วก็บ่มีไผอยากเฮ็ดเนาะ
แม่นบ่มีไผอยากเฮ็ดดอกคันเลือกได้หั้นแต่ว่ามันเลือกบ่ได้มันก็จำเป็น
อื ม อาๆทุกคนมันมันเลือกแบบว่า
เอาเฮ็ดไป
หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะอันใดที่ว่าเราบ่อยากเฮ็ดมันก็จำเป็นบังคับเนาะ
แม่น โดยจำเป็น
สถานการณ์มันบีบคือ
โดยเฮ็ดแนวใด
เราเราต้องการเงินเนาะว่าง่ายเนาะ
แม่นถ้าบ่เฮ็ดถ้าบ่ได้เงินเพิ่น
อืม อืมอืม เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าคือเด็กน้อยคือใจกล้าแท้ว่าเนาะ อ่าก็อ่าความเป็นจริงก็บ่อยากให้เฮ็ดแหล้วเนาะเด็กน้อยเนาะ
ก็บ่อยากให้เฮ็ดแต่ว่าบางครั้งมันก็จำเป็นบ่บุญว่าพื้นว่านะ
อืม อืม
คือสมมุติว่าเขามาหลายโตก็แม่ผู้เดียวก็บ่ไหวก็ต้องว่าเพิ่นน่ะฝึกลูกให้ลูกช่วยนำเพื่อมื้อหน้ามื้อใน
โดย
เราก็บ่ได้เลี้ยงลูกตลอดว่าเพิ่นว่าหั้นนะ
อืมบ่ได้อยู่นำกันตลอดเนาะ
แม่นบ่ได้อยู่นำกันตลอด
อา
ถ้าในเมื่อมื้อใดมื้อหนึ่งบ่มีเราเขาก็ต้องเฮ็ดเองได้หั้นนะ
ๆแม่น
เพราะว่าพ่อก็บ่มีแล้วล่ะเดะ
อืม โดย
คันบ่มีแม่ไปอีกคนไปหยังก็บ่เป็นมันแฮ่งเป็นไปบ่ได้
แฮ่งอุกเลยนี่เนาะ
สิกินแนวใดแม่น
อืม
ผัดต้มมีเจ้าผัดมีน้องอีกเดะบัดนี้ไผสิเบิ่งน้องบัดนี้
อืม โดย อ่าน้องก็ยังบ่จักหยังอยู่นี่เนาะ
บ่มีแต่กินอย่างเดียว
นี่ <laughs>
มาแต่โรงเรียนมันอยากกินข้าวแล้วนะ
อ่ายังบ่ได้จักหยังดอกเพิ่นน่ะ อืมแต่ว่าเด็กๆนี่ถือว่าช่วยได้อยู่เนาะ
แม่นช่วยได้อยู่แม่น
บางอย่าง ช่วย พวกนึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินถือว่าได้เบิดแล้ว
แม่นได้เบิดแล้วก็เราก็ยังได้เบาไปหน่อยหนึ่งคือเวลาแม่ไปชะล้างถ้วยค่ำมืดมานั่นก็ก็แม่นอยู่ว่ามาประมาณเจ็ดแปดโมงก็
อืม
เฮ็ดท่าให้เฮ็ดให้น้องกินท่าแม่ ก็ไคอยู่
อืม ได้เนาะ
อืมได้
อื
ตัวนี้
มๆๆเดี๋ยวกลับมาจักโมงเช้าวาน
เจ็ดโมงครึ่งบ่หรือแปดโมงข้อยก็บ่จื่อมาพร้อมกัน
อืม ไปไปจักโมง
โอ้ไปบ่แม่นแต่บ่ายพู้นบ่ข้อยบ่ได้เบิ่ง
ป๊า มันสิบ่ ยิ่งใหญ่ดีบ่เพิ่นจัดงานน่ะ
ป๊างานบักใหญ่ๆบัตรเชิญตั้งเจ็ดแปดร้อย
ป๊าโต
จนว่าหูหลู่พู้นแหล้ว
อ้อ คัด
กินดีๆถาม
สามคน ป๊าถ้วยนี่ยันแบบว่ากอง
อยู่ดีๆจ้ะลูก อยู่ดีๆ
เจือกันอยู่ได้เนาะ
อืมไปบีบเอา
คำว่าคำว่ามันมันมันหลายดีก็
ยังอยู่
บ่คุ้มเลยเนาะคำว่ามันหลายดีเนาะ
บ่คุ้มดอก
บ่คุ้มเลยเนาะล้านหนึ่งนี่บ่คุ้มแล้วเพราะว่ามันกองใหญ่กองสูง
บ่คุ้มก็จำเป็นเดะบ่บุญใครก็บ่ได้พอพอได้ซะไปผัด สองสามแสนพอได้ซื้อ
อืม โดย
เราผัดมีภาระต้องซื้อต้องใช้ต้องจ่าย
อ่าพอได้เนาะถ้าว่า
แม่น
อ่ามันมีเนาะ
แม่น
อืมแต่ว่าส่วนหลายนี่เราไปรับจ้างที่มีแต่งานใหญ่ๆบ่
แม่นมีแต่ไปงานใหญ่ๆเพิ่นเอารถมาเอาโลด
อืม อืม รับจ้างล้างแบบว่ามีแต่งานแบบใหญ่ๆเลย
แม่น แม่นไปงานดองบ่งานบุญบ่
อืม
มั่นใจแล้วบ่ นั่งเนี่ย
บ่รู้แหล้ว
อืม <laughs> อืม
ตุ้ยไอ้นี่
อย่าไปเฮ็ดอันนั้นได้
อืม อาหารเกาหลี
<laughs> อาอาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่นป่ะ
อา
สบายดีนะบ่าวนี่ลูกสบายดีบ่าวบุญนี่ลูกสบายด
สบายดีพี่น้องเอ้ย
อืม
งานเป็นหยังบาดนี่
ี
อืมว่าสิเอาหมูมาให้อยู่
อืม
หัวมาให้เราจะไอเนาะ
<laughs>
มื้อหน้าก่อน
ไข้ยิงๆน่ะคันน่ะบ่ไข้มื้อแลงมื้อแลงไข้
งาน เออมันน้องน้องลิงน้องกินหมูบ่ได้เด้เนาะเพราะว่าเป็นเป็นเป็นอวิญญาณเด้
กินบ่ได้บ่
กินบ่ได้แล้ว ติดไอ
กินได้แล้วบ่มีแล้วเอาวิญญาณทอดแต่อันนี้มันซื่อๆแบบว่า บาดแผลเก่ามันนะคันเวลากินพิษกินหยังซื่อ
อืมกินหวาน
อืม
ว่าง่ายเนาะ
ๆกินเผ็ดกินเค็มกินหวานน่ะบ่ผิดแล้วนะ
อืม กินหมี่ก็บ่ได้ตั่วนี่
คันเผ็ดแบบนี้นี่กันอันนั้นแหละ
หึ ได้บ่กินหมี่ล่ะ
ได้คันมีบ่เผ็ด
อ่า
ถ้าบ่ใส่แจ่วมันแล้วก็ใส่แต่น้ำมันซื่อๆบ่เป็นหยัง
อืมถือว่าต้อง
อืม
ให้มันโดนก่อนเนาะ
แม่นหลีกเผ็ดหลีกเค็มก่อนจักหน่อยก็ให้ได้หกเดือนคือหมอเพิ่นว่าซะ
อื ม
มันยุ่งใส่บ่
คาลำไว้
โดยอ่าๆน้ำบ่ได้อาบได้มื้อนี้น่ะ
ยุ่งใส่บ่
อา
บ่เบิ่งก็รู้
มินกาวดิ
อา
แม่นบ่ฮะ
แม่นบ่
เว้าดีๆเนาะ
อาบอยู่บ่
อาบแล้ว
ยังเนี่ยยังบ่ได้อาบอยู่
อาบ
เป็นผู้สาวบ่อาบน้ำอาบในได้เจ้า
อืม
<laughs> ลงเอง
อืม
ฮะ
<laughs>
เป็นหยัง
ไปดู
เออ
อืมสไปเดอร์แมน
ว่า
ลองของบ่
<laughs> มื้อใดสิเอื้อยเพิ่นเอาดินเข้าเรือนน่ะ
ก็ยังบ่ฮู้เพิ่นว่าอีกสองสามมื้ออยู่ทางบ้านบุงหวะเพิ่นนั่นเพิ่นลาดยางใหม่แล้วเพิ่นบ่ให้รถใหญ่เที่ยวรถหนักเที่ยว
อ
แล้วบัดทาง
อ๋อ
ืม
นี้เพิ่นบัดรถจกเพิ่นตายเพิ่นหากะม้างรถเพิ่นเพิ่นว่าอีกสองสามมื้อ
บ่ <laughs>
ตอนเอาเช้ามาก็รถตาย
เออทางทางนั้นบัดอันน่ะอันเพิ่นบ่ให้รถแล่น
แม่นเพิ่นบ่ให้รถ
เพราะเพิ่นลาดลาดยางใหม่
โดย
มันยังอ่อนเนาะ
แม่น
แม่นให้เพิ่นแข็งพู้นแหล้ว
ทำมาเที่ยว
อื
จั่งอันนั้น
รถมันหนักเกินเด้เนาะ
ม
แม่น
โดยหนักรถ
ทางนี้รถจกตายเพิ่นหากะม้างโทรหาเพิ่น
อื ม
อืม
ม้างรถจกเนาะบ่แม่นง่ายๆเด้เพื่อสิเฮ็ดแล้ว
แม่นแล้ว
เพิ่นว่าฟังเบิ่งอีกสองสามมื้อเพิ่นว่า
อืม
สิโทรมาเพิ่นว่า
เพิ่นจกอยู่ไสจกทางบ้านนี่บ่
จกบ้านจกหลุมนี่
อืม
จกในบ้าน
อืม
ว่าเพิ่นแถวนี้มีแต่เพิ่นหมดนะไปถมดินบันแถวเฮานั่นดินทางก็มีแต่พวกเพิ่นบริษัทพวกเพิ่นหมด
อืม
อืมสิไปจกอยู่ไสก็อย่าของเพิ่น
แต่เพิ่น แม่นของเพิ่นหมดว่า
อืมอืมๆ
เพิ่นเปิดในบ้านเรานี่มีสามบ่อแต่ว่าทางนั้นหั้นเพิ่นบ่ให้รถเที่ยว
โดยจนกว่าทางสิแห้ง
แม่นทางเสียงนั่งดีๆลูกน้าบ่าวสิระบบขนมให้เด้
อืม อืมบ่เบ้มื้อนี้น่ะบ่มีมื้อนี้น่ะเสียใจมื้อนี้น่ะ
นี่บ่กิน
หยังก็
อา
ขนม
กินขนม
อา
หยุดก่อนจ้ะเป็นไอ
อาเป็นไอข้อยตั้งใจบ่ซื้อมื้อนี้เออ
เบิ่งว่าสิถามบัดนี้ถามใหม่คืนย้อนคืนใหญ่มาเจ้าอยากเป็นหยังฮะ
ฮะ
อยากเป็นหยังใหญ่มาน่ะ
ตอบน้าบ่าวได้ไหม
ฮะฮะ
ตำรวจ
อยากเป็นตำรวจป๊าตะกี้คือว่าอยากเป็นผู้ใหญ่
เออ
บัดนี้เปลี่ยนใหม่อยากเป็นตำรวจบาดนี้
อา
ป๊าโธ่
อยากเป็นตำรวจติ
เป็นตำรวจ
แม่นบ่ฮะ
นั่งดีๆลูกน้าบ่าวทำ
น้องลิงเด้ซะเป็นหยัง
ลืมเลย
ลืมแล้วอ๋อลืมอีก
อา อาอาความความฝันยังไปบ่ฮอดเนาะ
อืม
อา
โอ้ยก็ให้ฮอดมสี่นี่เขาก็สั่งยาเบิดล่ะ
อืม
เอ้า
แล้วไงบ้างสิเป็นอย่าง
ใหญ่
เอาเว้าง่ายเอาใบประกาศ
แม่น
พอได้ใบประกาศ
มสี่แล้ววะ
มสี่แล้วก็
มสี่นี่ได้แล้วว่าใบประกาศ
แม่นได้
ได้เนาะ
มสี่ก็ใช้บ่เพิ่นย้านแล้วบ่ไหวแล้วว่าเพิ่นเฮาหาเงินส่งก็บ่ไหวส่งมาก็ใหญ่แล้วก็ไปหาเฮ็ดเวียกช่วยแม่
อืม
อืมแม่นแล้วเนาะ
อืม
แม่น
แม่น
ตอนนี้มหยังล่ะ
มหนึ่ง
มหนึ่งอีกสามปีเนาะ
อืม
สามปีเนาะก็คือรู้เนี่ยเรียนเนาะเรียนไปแล้วจบมาก็บ่มีแนว
อืม
เฮาต้นทุนบ่สูงส่ำนี้เฮาต้นทุนส่ำนี้
เฮ็ด ต้นทุนบ่ได้ ถ้าอยากมาเว้าง่ายถ้าอยากเป็นตำรวจเนาะ ต้องมีเงินระดับหนึ่งพู้นนะ
แม่นเรียนเด้
เป็นหยังก็เงินหมดนะ
อ่า มีเงิน
คิดเบิ่งขนาดเราเรียนประถมเรียน ม. นี่ก็ยังพอแรงแล้ว ก็ยังสิไปบืนฮอดพู้นมันบ่ไหวดอก
แม่น สมัยสมัยว่าจันอยากเป็นก็เท่าใดแสนปลายบ่
อ่าแสนกว่าบาท
ตอนนี้มันบ่แม่น
บ่คูณสามคูณสี่
ห้า อ่ามันบ่แม่นห้าหกแสนแล้วบ่
อาหารการกินค่าอยู่ค่ากินค่าครองชีพสูงเนาะ
อ่า
แม่นต้องไล่
ซุมื้อนี้นี่ว่าห้าสี่ห้าแสนขึ้นไปนี่ข้อยยังว่าอยากนั่นอยู่เดะนี่
อย่าดื้อลูกอย่าดื้อ อย่าดื้อ
เนาะอืมมันยากยากคือว่าน่ะการที่เราสิเรียนเป็นหั้นเป็นนี่มันใช้เงินหลาย
โดย
อืมมีแต่เรียนพอได้เขียนได้เขียนออกมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เรียนอ่านออกเขียนเป็นแล้วอย่าเพราะหมู่บ่ตั๋วแล้วอย่า
อืม อ่ามีแต่แนวนี้คนคนสมัยนี้
คันว่าสิให้เซาตอนนี้ก็ยังเฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังเขาก็บ่เอาแล้วก็ให้ไปโรงเรียนซะ
อืม โดย แม่นหลายคนนะขนาดเป็นครูแล้วก็ยังออกมาเลย
แม่
อืม
พออยู่ส่ำนี้เราอะให้เขาอยู่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้หั้นนะก็เลยให้เขาไปโรงเรียนซะให้เขาใหญ่เฮ็ดเวียกได้ก่อน
อยู่ในบ้านนะ อ่า เอาไปมา เอาไปมาได้ลงไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย
อือฮึ
อืม
<laughs> ไปบ่รอดเด้
แม่น
มันหยังมันก็แพงค่าครองชีพมันสูง
อ่า เนาะมันก็คือว่าแหละเนาะเราก็พอรู้กันอยู่พี่น้องเอ้ย
อันนี้แต่นั่งเฝ้ากอหน่อไม้แหละเนาะ
มีแต่แนวแพงๆอ่า
กอหน่อไม้ป่งขึ้นมาก็แกงกิน
โอ้ถามว่ามี
ป่งขึ้นมาก็แกงกิน
ถ้ามีน้ำรดนี่ออกตลอดเด้นี่นะ
อ่าบ่มีน้ำบ่อยู่นี่
อ่า
บ่มี
ถ้ามีน้ำมันสิออกตลอดอันนี้นะเพราะว่ามันมันมันชุ่มเด้
แต่ละมื้อใช้อยู่ไสใช้น้ำเนาะขอนำเพิ่นบ่
อืม
อืม
อ่าน้ำนั่นเพิ่นอันขุดเอาเด้เนาะ
แม่น
เพิ่นบ่ได้เจาะเดะขุดเป็นน้ำสร้าง
พู้นแหล้วมีแต่สามเมตรสี่เมตร
เสื้อเซ็กซี่แท้เสื้อนี่
<laughs> มันหลายปีแล้วมันดอก
อืม
หึ
อืม
อ้าวปล่อยบ่ได้
หนูหนูกัดบ่ฮะหนูบ่กัดน่ะอ่าฮ่า
นิ่งๆ
อือ
<laughs>
เนาะ
แม่คำบ่ไข้คำว่าคนเนี่ยมื้อแลงยังไข้สูงอยู่ก็สิพาไปหาหมอหากช่วงใดมาไข้ก็คือสิเป็นไข้
ยังไข่บ่
อืม
ไปฉีดยาอีก
ยากนะเดี๋ยวนี้โอ้เนาะ
อากาศมันปึบปิบบาดเดียว
อืม มันร้อนมันหนาวมันร้อนมันหนาวอืมกินโลดกินโลดย่างไปย่างมาเด้อ
อยู่ดีๆลูก แล้วนั่นน่ะแหละเราลบไปลบมาแล้วก็จั่งเราก็กินอีกลบไปลบมาเนี่ยแล้วกินอีก
อืม เออ <laughs>
เบิดเองหมดแล้วนะ
อ่านั่งดีๆเด้ออย่าดื้อเด้อยินบ่อ่าเจ้าน่ะดื้อเดี๋ยวนี้แม่นบ่บอกบ่ฟังนะเจ้านี่เด้อฟังความเด้อ
บ่ท้าเพิ่นซื้อให้แต่เพิ่นซื้อรสเผ็ดกินยากหน่อย
อืม
อืม
อืม <laughs> ได้เนาะ
คะแนนแต่เรือนก็ได้เสาแล้วเนาะตั้งเสาเรียบร้อยแล้วห้องน้ำกำลังเฮ็ดบ่
เลย เลย กำลังเฮ็ดเพิ่นน่ะสร้างไว้อีกสองมื้อแล้ว
อืม
สองมื้อแล้วบ่
อีกสองมื้อแล้วเพราะมื้อนี้เพิ่นก่อแล้วเพิ่นเทนั่นเด้ก็มื้ออื่นคือสิแม่นมุง
อืม อืมๆ
มุงบ่
อืม
อืม
ทางเบาเสียงบ่
อันทางห้องน้ำนี่ทั้งอันน่ะทั้งแม่ทั้งเอื้อยจิตเองเนาะ
โดย
อ่าเพิ่น
อืม
เฮ็ดให้เนาะ
อืม
ฝากเงินมาทางเอื้อยจิตเอง
โดย
อ่าคือแบบว่างบประมาณเพิ่นเอาเข้ามาพอแล้วบ่เอื้อย
ห้องน้ำหั้นบ่
โดย
ก็สิพออยู่ติข้อยก็นั่นน่ะไปซื้อเครื่องมันก็เบิดสี่ล้านปลายแล้วยังยังไม้อีกเดะ
อืม
แล้วก็มาค่าสร้างอีก
ค่าสร้างเท่าใดค่าสร้าง
สามล้านค่าสร้าง
สามล้าน
โดย
อืมอืมอืมค่าสร้างสามล้านเนาะรวมเบิดทั้งขุดเนาะ
แม่นรวมทั้งขุดทั้งหยัง
อืมอืมอืม
ก็สิเพิ่มเพิ่นอีกหน่อยหนึ่งก็ให้เพิ่นเฮ็ดอันนั้นให้
มาแล้วถึงหลัง
จิกตีนตะนางให้
อืม
แบบมันดุดเข้าได้
เอายังจิกอะ
สิเอาบล็อกแนวละก้อน
อืม
จิกตีนมันไว้ซื่อๆนะ
อืมอืม
ให้แลให้เพิ่นเฮ็ดให้
ไหวบ่วะบ่ไหว
หือ
ไอเป็นหวัดแรงเลยยากินแล้วบ่
เป็นเป็นปกติแหละนะนี่นะ
อ่า
เป็นเป็นโรคอันน่ะ
กินก็ คันกินไปคันบ่ลงก็ต้องได้ไปฉีดคือเก่าบ่บุญอยู่ดีๆลูกอย่าดื้อ
ปกติแหละนี่นะ อืม
เมือนำข้อยบ่
เพราะว่าคันบ่ไปฉีดมันก็บ่ลงเพราะว่าเราอะเว้าง่ายๆมันลื้อยาเรากินมันบ่ลง
ดื้อเนาะว่าง่ายดื้อยาเลย
แม่นแบบว่า แบบเราเป็นมาแต่น้อยมันหลายปีมันสะสมมาเดะ
อา มันสะสมเลยอยู่แต่กับยาว่าง่าย
แม่นต้องอยู่แต่กับยา
อาแบบว่าคำว่ามันหยังเจาะเลือดก็ดมเบิ่งก็มีแต่กลิ่นยานะ
แม่น
แม่น
อืมเอ้าเราฉีดเข้าตลอดเนาะ
แม่นแต่กี้น่ะแฮ่งแฮ่งไปแฮ่งหลายมื้อแต่กี้เรายังแต่เรายังบ่ทันได้เกาะบ่ทันได้ปะนอกไปนั่นเจ็ดแปดมื้อไปนอนเจ็ดแปดมื้อเดี๋ยวนี้ว่าเราเกาะอิหยังแล้วเรายังว่าไปฉีดยาแต่มื้อสองมื้อก็เซา
อืม โดย
แต่เก่านี่แฮ่งไปตลอดเดือนหนึ่งเราสองเทื่อสามเทื่อ
อืมอือๆโดยโดย
เดี๋ยวนี้ได้ไคแหน่นะ
อาๆเนาะจั่งใด
เขาอยู่กับเราจนชินเพราะว่าเราอยู่แต่กับยาเราน่ะ
อืม
อืม
นี่
ใหญ่
เป็น
ไคแหน่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ย้อนยาเนาะ
แม่นใหญ่อยู่โรงหมอเพิ่นจนเว้าเฮ้ยเที่ยวไปตลอดเพิ่นจะว่า
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
ย้ายมาอยู่พี้เลยซะว่ะ
เนาะ
เอาอย่าดื้ออย่าหยอกนะบ่าวแม่นางอันนี้
แล้วอนาคตสิอนาคตสิเป็นแพทย์เป็นหมอเด้ก็เลยอันน่ะทดลองกับตัวเองก่อน <laughs> ทดลองกับตัวเองก่อนเนาะอ่าสิเป็นหมอแล้วว่ะ <laughs> ก็เลยทดลองอันน่ะให้เข็มฉีดหลายๆเนาะจั่งอันน่ะใจกล้า
แบบว่าคันเราเป็นแล้วเราเราแบบมักเป็นวินเป็นเมื่อยว่าหนึ่งมาเลือดเราจางเด้
อืม
อืมคนเลือดจาง
แม่นแล้วเป็นแล้วก็เป็นวินเป็นเมื่อยแบบคือหายใจบ่ติดโลดหั้นนะ
อืม
ลมอยากจับโลดแบบนี้แล้วคันเราเป็น
อืม อือๆ
มื้อเช้านี่ไปโรงเรียนเขามาส่งตอนเที่ยง
หายใจทางปากเอาเนาะ
อืม
แม่นส่ำนี้ยังพออยู่อยู่แต่ว่าพู้ตอนดึกพู้อากาศ
อากาศมันเย็นหน่อยหนึ่ง
แม่น
มื้อนี้ฝนตกน่ะตกอยู่บ่ทางนี้น่ะฮะฝนตกอยู่บ่มื้อนี้ทางนี้น่ะ
ตกหั้นแหละน้ำจั่งนั้นน่ะตกแรงเติบ
อืม หากทางทางบ้านเราบ่ได้ตกเนาะ
บ่
เป็นพอดี
ป่าทางเข้าดินพู้แฮ่งแถวบรรทัดแฮ่งจะน้ำท่วม
อา เห็นจนว่าเป็นน้ำไหลทางเนาะ
แม่น
แม่น
ป๊าโต้ว่ะ ลึกพร่ำทางนั้น
นี่ มาทาง
อืม
ตกหำดอกม่วง
ข้อยก็ยังบ่ได้รดซ้ำสวนผักข้อยก็ฝนตก
อืม
มันบ่สวนผักน่ะ
ห่ำ
ให้บ่ได้เอาย้ายไปปลูกบ่
ไปอยู่แต่บ่ทันได้เอาไปยังบ่ทันได้ไปอยู่
อืม
อืม
ป้าเอานี่
ให้เพิ่นอันน่ะเฮ็ดอัน
แม่น
แล้วก่อนเนาะ
ให้เพิ่นจิกตะนางดีๆก่อนว่าว่า
มันอันเว้าง่ายมันยังแบบว่าพื้นที่ยังบ่ได้เพราะว่า
แม่น
แม่น
ก่อสร้างแล้วเอาเครื่องเอาของมาไว้แล้วมันแคบเนาะเว้าง่ายมันยังยังยังบ่เป็นระเบียบเรียบร้อย
แม่นล่ะ ไอ้บัดเรามาอยู่จั่งไปปลูกก็ได้
แม่น
แม่น
อืม
เพราะว่าเว้าง่ายตอนปไปอยู่พู้นน่ะจึงปลูกเนาะเพราะว่า
อืม
อันนี้ปลูกใส่ถังไว้พอได้กิน
พื้นที่ แม่นพื้นที่เรามันแคบเราก็ปลูกหยังมันก็
หาแต่ปลูกพวกไอ้หมากม่วงม่วงหยังมาปลูกไว้ก็ได้พวกนั้นเนาะ
อืม
ปลูกแล้วมะม่วง
ปลูกแล้วเนาะ
โอ้
อืม
อันนี้ผักอันนี้ให้มาปลูกใส่ถังพอได้กินหั้นนะ
อืม
โดย
เก็บกินว่าใส่ทอดขอกทอดไข่
อืม
ต้มใส่แกงหน่อยหนึ่ง
บ่ดีอะอ่าเพื่อได้ไปอยู่ก็มีน้ำมีไฟเนาะ
โดย
อ่ามีไดหยังลงก็เรียบร้อยก็รดสบายอยู่แล้ว
โดย
โดย
แต่ว่าประมาณอีกอาทิตย์ปลายนี่แหละไฟเพิ่นสิลงเพราะว่าเอาเงินจ่ายเพิ่นแล้วเมื่อวานนี่
โดย
อืม
มาเก็บแล้วเนาะเหลือแต่เพิ่นไปยื่นเอาเอาเงินไปจ่ายเอาแล้วก็เอาออกมานะ
อา
โดย
เงินไปจ่ายออกมาประมาณอาทิตย์ปลาย
พอดีแหละได้ไผก็พอดีเฮานี่
อ่าพอดีแล้วอันช่างเพิ่นมาดำเนินการต่ออีก
โดย
เนาะ
อืม
อ่าเพื่อมีเงินซื้อใดก็ซื้อใดมาใส่เท่าใดบุใดคุมื้อนี้เนาะ
อืม ประมาณ
ไดอันจรวด
ประมาณประมาณพันกับสองพันนี่จ้ะ
สองพันสามพันน่ะแต่ว่าอย่างดีก็ประมาณห้าห้าพันปลายเนาะ
แม่น แล้วแต่รุ่น
อ่าตากบเพิ่นว่าแฮงเพิ่นว่าตากบอะ <laughs> เอ้าไดตากบเด้มันแฮงไดอ่า
แล้วบ่เคยใช้จักเทื่อ
ยาวๆอะเด้ อืมเปิดนี่ซัดตวดโลดแหล้วไดตากบนะ
คือของอีเพชรน่ะบ่
ก็
แม่น <laughs> ตากบบ่
ถ้าครบแล้วแห้งแล้ว
อ่าตากบนี่แฮงเด้อ่าในเรือนก็ใช้ตากบนั่นแหละ
อืม
ตอนทางตอนเจาะทำอิฐน่ะมันตายแล้วซื้อมาใช้ใหม่ห้าพันตอนน่ะซื้อมาใช้ใหม่ยังบ่พอปีดอก
คันเรื่องเงินบาทน่ะคือสิส่ำเก่า
อืม
คันเราจ่ายเป็นเงินบาทคันจ่ายเงินกีบนี่ตื้นหน่อยหนึ่ง
กะ กะ แม่นแต่ว่าเราสิไปซื้อมันก็ถ้าเรามีเงินกีบมันก็ไล่เป็นนั่นคือเก่า
แม่น
อ่า <laughs> มันก็ไล่เรตสูงขึ้นคือเก่า
อืม
อ่า
มันเป็นเงินกีบกันแหละเราไล่สูงอยู่แล้ว
แม่น แม่นต้องไล่สูงอยู่แล้วไล่เพิ่มขึ้นอีก
ถ้าเป็นเงินบาทน่ะยังส่ำเก่าอยู่
แม่นคำว่าซื้อของประเภทอ่าสินค้าเงินบาทเนาะถ้าเรามีเงินบาทโลดมันก็อ่าบ่ตกใจ
แม่น
อ่าถ้าว่ามีเงินกีบไปซื้อเป็นเงินบาทนี่สินค้าเป็นเงินบาทนี่อ่าตกใจวาบโลดเดะเพราะว่ามันมันเพิ่มเรตเงินขึ้นไปอีกเด้
ขึ้นๆลงๆเนาะ
อ่าเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะว่า
เพิ่มขึ้นไปบักหลายๆเหลือสามเท่า
เพราะว่าเพิ่นเผื่อไว้เด้เพิ่นเผื่อเรตเงิน
แม่นเพิ่นไปแลกเพิ่นก็บ่ได้ส่ำเก่าเด้ของ
อ่าเพิ่นเผื่อไว้เด้เนาะถ้าเพิ่นบ่เฮ็ดซั้นเพิ่นก็บ่ได้กินบาดนี้
เออ
แม่น
อ่า ต้องแนวนี้นะเนาะ อ่า บ่ได้นึ่งข้าวเลยบ่มื้อนี้น่ะ
บ่ได้นึ่งเลยเรากินหมี่
อ
คือืว่าแล้ว
มพอเรียบร้อย อืม
หาเราหั้นยังบ่แล้วรอบเจ็ดแปดโมงลวกให้เราอีกเทื่อหนึ่ง
บ่ยังสิกินอีกอยู่บ่อีกล่ะ หึ บ่ว่า
กิน
คือสิกินหลายแท้ บ่ตุนี่
คันเราบ่เผ็ดเรากินเบิดแล้ว
ฮะ คือสิกินหลายแท้ ให้เอื้อยกินแหน่นี่ ให้เอื้อยกินบ่นี่ ฮะ ให้เอื้อยกินแหน่นี่ <laughs> เออกระทับกระเทียอยู่เนาะ
อืม
เออ อ่าใส่ถ้วยอย่างดีแต่ว่าเอามาห่องเห็นเห็นเปื้อนเปื้อนนี่ <laughs>
อย่า ปล่อยให้เรากินโลดเรากินอะไร
อืม
เนี่ยเรา
อืม หยุดกินขนมก่อนช่วงนี้เด้อ กินขนมได้เป็นหวัดได้ อ่าเป็นไข้อยู่นานเซาคือหยังนี่
เราน่ะบ่สู้เป็นเราบ่
อ่า
สู้นะ
บ่คือเอื้อยบ่
อีแม่นเอื้อยเราคนบ่แข็งแรงแต่ใดหั้นเราน่ะน้อยนักดอกถึงสินั่น
อืม อืมอืม
บ่ลีรอเราบ่ได้เป็นหยัง
บ่เป็นเนาะ
แม่น
อ่าส่วนหลายมีแต่ลิงๆอืมที่ว่าเป็นตลอดเลยนี่
แม่นส่วนหลายมีแต่ลิงๆเป็น คนบ่แข็งแรง
อืม จั่งใดซั้นเนาะ อ่าอยู่นำยายากอยู่เดะ <laughs>
ยากอีหลีอยู่นำยาอีหลีเรานะ
อ่า
อืม
ยากนะอยู่กับยานี่เนาะ
แม่น
บางครั้งเราก็เมื่อยเราก็ท้อ
อ่อนเพลีย
อ่า
คือกัน
กินยาหลายก็เมื่อย
เมื่อย เอ้าขนาดลูกเป็นอยู่นี่ยังเมื่อยเลยนี่นะ
อืม
อุกใจแล้วเด็กน้อยเนาะ
แม่นเด็กน้อยแฮ่งอุกใจ
ป๊าโตพี่น้องเอ้ย
ขะย้อนสิช้ำจากขนาดใหญ่ส่ำนี้ก็ยังยากบัดเป็นมาแล้วก็ปะงาบปะงาบหายใจ
อ่า อันนั้นเป็นบัดเว้าก็บ่ได้บัดนี้
แม่น
มีแต่อีอีเบิดคืน แม่เพิ่นก็บ่ได้นอนเบิดคืน
นอนทั้งนั่งเลยแหละแม่
เนาะ อ่าที่แล้วมันเนี่ย เอออยากนอนจั่งใดก็นั่นแหละ
ลำบากอยู่เดะเนาะ
แม่น
แม่น เราก็ตื่นอยู่หากบ่สู้แม่บ่ได้เดะเรื่องเรื่องเลี้ยงลูกนี่นะ
เรื่องอิหยังก็บ่สู้แม่ดอก
อ่าแม่นี่เอาง่าย
กลางนอนคืนก็นอนกางมุ้งอยู่บ่
กลาง
อืมย้านไข้ยุงนำแหน่
อืม แม่น
อยู่ไก่ป่าก็ยังยุงหลายซั้น
โอ้บ่เว้าแล้วยุงนี่นะ
ยุงก็หลายอยู่แล้ว
อ่า
อืม
แสงที่ปอกก็ยังมี
หือ
แม่น
เอ้ามีดีแล้วเว้านี่
ไป
มีอีหลีนี่แหละ
หึ
ฮะ
ให้มันสิค่ำแล้วเดะ ตกเนาะ
<laughs>
มันสิค่ำแล้วบ่อยู่ค่ำเด้อซะ
เออ
พาข้อยมาค่ำเด้อบาดนี้
<laughs> อ่ะ
เอา
เห็นบ่ดิงๆเห็นอยู่หม้องใดอะ
บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็น
เด็กซุข่อยนี่แหละเห็น
เออ
โอ้ย
ทางออกบ่
บ่มันมีหนองสระอยู่น้ำมันขอนมันเห็น
ว่าไงมากินปลากินกบกินเขียด
หากินแถวนั้นแหล้ว
เห็นแบบใด
อืม
เป็นแสง
อ่า
บ่แม่นแสงมันเป็นการกบการเขียดบ
ปลุก การกบอีสางเห็นสองสามคนปลุกกันมาเบิ่งคักแน่
่
อืมช่วงไหนช่วงไหนมันออกมา
สิบสองโมงกลางคืน
ปาโต แบบว่าช่วงคนนอนนะเนาะ
แบบว่า ลุกมาถ่ายเบาแล้วเห็นหยังปะแงบปะแงบกับพื้นมันแบบมันขึ้นลงขึ้นลงนะเป็นแสง
อืม
แล้วไปส่องเบิ่ง
โอ้ยมันเก็บเขียดขึ้นมานี่
<laughs>
ใส่เคาะนะนี่
ส่องเบิ่งบัดนี้แหละ ส่องเบิ่งบ่คักแล้วก็ปลุกแม่เฒ่า นั่นไปเบิ่งนำกัน
อืม
ก็ยังบ่คักอีกไปปลุกผู้นั้นมาเบิ่งอีก
อืม
คอยปลุกบัดแล้วก็ขึ้นไปลิบๆๆไปทางนั้น
อืม
ออกไปพุ่น ไผสิไปเข้าได้เฮือนมันเขามีหัวเว้าเพิ่นว่าไผสิไปหมุนได้เนาะ
อืม บ่
มันบ่ว่า
อืมโอ้ย
ว่าวุ่นจักแม่นอีสัง
อ๋อคนกินกูลุก คนกินกูลุก
<laughs>
<laughs>
มี หลายคนดอกเห็นก็บ่แม่นมีแต่ข้อยดอกเห็นน่ะก็แต่ว่าโดนๆโดนแล้วได้บ่ได้เห็นน่ะ
อ่ะ อืม แสดงว่าในบ้านนี่มีมีคนเป็น
หลายปีแล้วก็บ่ได้เห็นตั้งแต่
เนาะแสดงว่ามีคนเป็นเด้นี่
ตะกี้เนี่ยเขานั่งกินเหล้าตะกี้เฮือนเทิงเขามาเขาไปไล่ตีผู้ใดเขาบ่ได้ย้านได้เขานะ
อืมเมาเด้ <laughs>
เมา <laughs> เขาไปไล่ตี แต่พูดแล้วก็บ่ได้เห็นจนหาก็มาจนเท่าใดปีแล้วหาก็มาเห็นอีกนี่ หลายปีแล้ว
เออ อาๆๆโดย
หาก็มาเห็น จักแซงไปซังแล้วก็บ่ฮู้
มันเฮ็ดหัวไว้คักเลยเนาะ
คักเด้ อ้าวเนี่ยเนาะ เพื่อนเพิ่นกำลังย่อ
อืม
เสาเพิ่นก็รุ่นบุกเบิกอีหลีเนาะ แต่เฮิงเลยนะ
แม่น
อาเก่าเติบแล้ว โดนเติบ
แม่น่าจะเบิดแหละ
อืม
เออปลามันหมดโลด
อืม ไปตักเอาพู้นน้ำช้างน่ะ
ไม่ต้องฉากนะวิทย์เขาได้นะ
ฮะ ปิดว่า
วิทย์เขาได้ห้องน้ำเขาบ่แม่นน้ำสาง
ห้องน้ำนะ
<laughs> ไปจ้ะเนาะมื้ออื่นไปจั่งใดจ้ะมื้ออื่นนี่ เข้าพุ่นอยู่บ่
มื้ออื่นก็ ไปอยู่มื้อนี้ก็ไปไปพุ่นนะ
อืม
ไปเบิ่งสิไปเบิ่งไม้ให้สร้างเพิ่นมื้อนี้
อ่าไปสั่ง
เพิ่นว่าซื้ออยู่บรรทัดนะซื้อในไสไม้นะมัน
มันธาตุบ่
คือบ่แม่นคือบ่เห็น ฮ้านเพิ่น
ไปปุ๊บ เจ้าเห็นบ่ร้านกาแฟ
โอเคใช่ปะ
เอ้าก็หม้องเลี้ยวก่อนร้านข้าวปุ้นน่ะข้าวปุ้นตัวเลขน่ะเลี้ยวขวามือ
เห็น เห็นเห็น
ไปแล้วมันสิมีเห็นอยู่อัน หม้องทางมันเป็นฟุตบาทน่ะเลี้ยวไปอีก ไปหน่อยหนึ่งแล้วมันสิอยู่ซ้ายมือ อืม
สิไปซื้อไม้อยู่หั่นแหละให้เพิ่นมื้อ
อ่าอยู่หั้นแหละไปมีร้านเดียวนั่นแหละ
เพิ่นบ่ไปส่งดอกเนาะน้อยๆหนึ่ง
ร้านใหม่น่ะ ส่ง
ว่า
ส่ง
ยันว่าบ่ จำมาเจ็ดแปดแสนเพิ่นบ่ไปส่ง
ส่งส่ง ส่ำนั้นก็ส่งอยู่
บ่
อ่าเพราะว่ามันใกล้เดะมันบ่ได้ไกลปานใด
อืม
ได้อยู่ดอก
ยันเพิ่นบ่ไปส่ง
แม่เพชรเด้
เผ็ดบ่
เฮ็ดก็บ่กินดี
อ
จิเบิดื
ม
เอาเบิดแล้วก็พอ
อ่าๆไปจ้ะไปป้าเด้อ มื้อนี้ no ขนม อืม <laughs> บ่มีอีหลีมื้อนี้บ่ได้ตั๋ว เออ มื้อนี้ตั้งบ่ซื้อหยัง
เรา
อืม
เราบ่ได้ตัวเราเอากันมา
บ่ได้ตั๋วมื้อนี้เว้าความจริง
น้ำบ่าวบ่ได้ตัวมื้อนี้
เออ
เอ้าสิบ่เชื่อเราบ่ได้ตัวอีหลี
<laughs> เออ
กินกันเด้อ
เว้าแท้มื้อนี้น่ะ
เราเว้าแท้เด้อ
มีแต่ไข่มาให้ต้มกินกับข้าวเด้อ
อ่ามีไข่
อืม
เอาไปไป
อืม <laughs> เอามาเอาไข่มา อ่าให้ไก่เจ้าน่ะกินนะต้มกินนะ ต้มกินบ่ไก่น่ะ ฮะ
มันเป็นไก่ข้าวไก่เขา
ไก่ไผ
ไก่
หึ
หมู
ไผ
หมูชื่อเจ้าของ
นี่ แต่ไข่นี่เอ้า
ขอบใจ
โดยเอาเอาเอาถือดีเด้อโดนแตกเลย เออ ว้าวเท่ได้มีแต่ขนมนะไปจะไปกลับก่อนเด้อ
โดย
โดยสบายดีก่อน
สบายดีไหมลูก
โดยไปต้มกินกับข้าวเด้อ
ยังบ่อิ่ม
<laughs> อ่าเห็นไข่นะฮะ
เห็นไข่เลยยังบ่อิ่มนะ
เออ เนาะ เออเจ้านี่ ไปสาพี่น้องกันบัดนี้เนาะ อ่า เวียนเข้ามาหาทั้งไอ้จิตบัดนี้เนาะเมื่อวานนี้ มาบ่พ่อบ่เจอพี่น้องเอ้ยไปรับจ้างล้างถ้วยล้างจาน สามคนเพิ่นให้หนึ่งล้านกีบพี่น้องเนาะถือว่า ไปล้างนี่ต้อง หลายแบบท่วมหัวพุ่นนะพี่น้องเนาะเพราะมันเป็นงานยิ่งใหญ่เนาะเพิ่นต้องหา อ่าคนไปล้างพี่น้องเอ้ยอ่ะสำหรับคลิปนี้ลำลาก่อนพบเจอกันคลิปหน้าคือเก่าคือเดิมเนาะ อ่ะก่อนอื่นขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องด้วย เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามนะครับชมเนาะไปแล้วพี่น้องมื้อนี้เนาะสบายดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะบ๊ายบาย